คุยคำใหญ่ๆ เลย แบบนี้พี่น้อง ลูกโดด เอ้ย หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องจ๋า ใส่หมูติดมัน หมูสามชั้นก็ว่าไปแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าด อัวรัวคัก สมาอัวรัวคักแท้พี่น้องเอ้ย มา มา ลูกโดดก็มี กินลูกโดดเข้าไปนี่ สั่นเลยเด้ พริกเผ็ดแฮงมื้อนี้ ป๊าด มาจ้ะพี่น้องอะ สวัสดีพี่น้องกันเด้อบัดนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ ป๊าด แคบหมูพี่น้องจ้า เอื้อยเพิ่นมาแต่เมืองไทย เพิ่นนั่นเอาแคบหมูมานำ แบบมาทอดเองไหมพี่น้อง มาอบเอง แบบแข็งๆ อ่ะ เป็นหนังที่เขาไอ้ต้มน้ำมัน แช่น้ำมันมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาอบใส่หม้อทอดเลย มันเนี่ย ป๊าด แซ่บๆ ง่ายๆ เดี๋ยวเมือเมืองไทยก็สิซื้อมาไว้ โอ้ย พี่น้องจ๋า บางอย่างนี่ลืมใส่ไมค์ บ่มีเสียง เสียงบ่ดัง พี่น้องเบิ่งอันนี้ลูกโดดผัก <laughs> พริก นี่พี่น้องจ๋า อันนี้ข้าวเหนียว บ่ได้ซื้อเพิ่นมาเด้นี่ เฮ็ดเอง นึ่งไว้หลายๆ แล้วก็ใส่ห่อไว้จังซี้พี่น้อง แช่ช่องแข็งไว้กินได้โดน เพราะว่ามันนึ่งยาก ข้าวเหนียวบ้านเขามันนึ่งยาก แช่แข็งไว้ ใส่เป็นห่อเป็นห่อ อยากกินเฮาก็เอามานึ่ง มานึ่งใส่หม้อซึ้ง นึ่งทั้งถุงนี่แหละพี่น้อง นึ่งทีละถุง กินส่ำใดก็นึ่งส่ำนั้น กินส่ำใดก็อุ่นส่ำนั้นเนาะพี่น้อง เนาะ ฮ้อนๆ ซะละ บ่ลวกครับ พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ก็เอามาแต่พี่คนไทยเพิ่นให้มา พี่นก คำมันใหญ่ ฮ้อนเลยพี่น้อง เกือบลืมกินยาพี่น้อง ดีท็อกซ์ ดีท็อกซ์บอกแป้งสไตล์ ขาดบ่ได้พี่น้อง กินหลายๆ จั่งซี้ กินหมูมันๆ จั่งซี้ ต้องกินก่อน กินพร้อมอาหารนี่แหละ น้ำแป๊บนึง เอ้ย มันต้องมีพี่น้อง บ่กินบ่ได้ <laughs> เฮากินหลาย ซ่อยย่อยพร้อมพี่น้อง กินหลายๆ จั่งซี้ แป๊บเดียวย่อย ท้องบ่อืด สไตล์กินมาเป็นปีละ สมุนไพร 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้องจ้า บ่มีสารเจือปน กินได้กินดี กินได้ทุกมื้อก็ได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง แซ่บ มันแบบอ้วนลวงเลยอะ มันฮ้อนก็แซ่บ กินข้าวเหนียวใส่ถุง พี่เพิ่นสอนให้กินแบบนี้พี่น้อง พี่นกเพิ่นสอน มันจั่งบ่ติดมือ กินคือแซนด์วิชเนี่ย อันซ่อนหมกหน่อไม้คัก อัวรัวแฮง สะระแหน่พี่น้องจ้า เข้ากันเลย สลัด ลูกโดด ลูกโดดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ <laughs> ลูกโดดแบบบ่ได้ตั้งใจ อู้ ขึ้นสมองเลย จวด จวดครับ ครับ แซ่บคักพี่น้องจ๋า แล้วเขาแบบ เขาเอาไปนึ่งเอาแบบเนี้ย แช่แข็งแล้วเอาไปนึ่ง นึ่งใส่หม้อซึ้ง มันสิคือเก่า ข้าวมันสินุ่มคือเก่า คันแม่นเฮาไปใส่ไมโครเวฟอะ มันสิแข็ง กินบ่แซ่บ พี่น้องจ๋า หลายเติบ ดีนะมื้อนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้อง คันบ่ถืกลูกโดด กินแซ่บคัก เผ็ดหลายก็บ่ดีคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ท้องไส้ ท้องไส้บ่ดี บางทีเราก็อยากคุย แนวคนอีสานนะพี่น้อง มันต้องปั้นข้าวก่อน กินจั่งซี้มันบ่คุ้นปานใด คนอีสานเราก็ปั้นข้าวแน่นๆ จ้ะ คุยค่อย มันอาจได้อรรถรสคักขนาดเด้ จะมาเข้ากันแท้พี่น้องจ๋า อันนี้สะระแหน่ไหม สะระแหน่กับสะระแหน่กับอันหมกหน่อไม้นี่ หมกหม้อหน่อไม้ ใส่ยานาง ใส่ข้าวเบือหลายๆ แซ่บ พอลูกโดด พี่น้องจ้า เสียงรถดังเนาะ มันไกลถนน มื้อนี้สาว TAI พากินข้าวแต่หัวเว็น บ่ทันได้เที่ยง ก็เลยบ่ทันได้มีเสียงละหมาดพี่น้องจ้า เว้าฮอดการละหมาด FC สาว TAI เพิ่นว่า แฟนคลับว่าเพิ่นละหมาด ศาสนาอิสลามละหมาดห้าเทื่อแม่นบ่พี่น้องจ้า อาจจะแม่น สาว TAI บ่ได้นับ เดี๋ยวสิลองนับจักมื้ออยู่ จักหน่อย ตี 3 ตี 3 ตี 4 รอบหนึ่ง แล้วก็มาเที่ยง แล้วก็บ่าย แล้วก็แลง <laughs> มักปั้นข้าวใหญ่ๆ แบบเนี้ย คุยคำใหญ่ๆ เลย จังนะ ค่ะ หมู พี่น้องจ๋า หมูอันนี้สดสดจ้ะ เอามาต่อ โทษจ้ะ เอามาจากตลาดสดๆ มีคนเอามาหิ้วมาขาย พี่น้อง สดๆ เลยเด้ เนื้อนี่ อุ้ย แดงดึงๆ เลยอะ แต่ว่าเหม็นคาวอีหลี หมูบ้านเพิ่นเหม็นคาว สมพอเพิ่นบ่กินหมู บ้านเฮาเนื้อบ่ได้เหม็นคาวแบบนี้เด้ มันเป็นกลิ่นแฮงอีหลี กลิ่นแฮงคือ เว้าซ้ำซื่อคือกลิ่นแกะ กลิ่นเนื้อหมาไปจั่งซั้น เคยกินอยู่เนื้อหมา อีหลี กลิ่นคือเนื้อหมาเลย เคยกินเนื้อหมาเทื่อหนึ่งเหม็นคัก จำบ่ลืม ก็เลยจำได้เทื่อเดียวในชีวิต อีหลีพี่น้อง บ่คิดบ่รู้ว่าเป็นเนื้อหมาซ้ำกิน ว่า อ้าว เป็นหยังเนื้อมันคือกลิ่นแฮงคักแท้จั่งซี้นะ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ก่อนจะมาเฮ็ดแนวกิน เข้าเบิดแล้วบ่ ก่อนสาวตาสิเอาหมูมาเฮ็ดใส่เนี่ย ล้างบักนาว ทั้งล้างเกลือ ล้างบักนาวจนเนื้อแบบ จนเนื้อหมูใสขลอน <laughs> ขาวขลอนเลย บักนาวมันกัด เกลือมันกัด ล้างจนแบบ ตั้งหลายน้ำอะพี่น้อง ทั้งคั้นเกลือ คั้นบักนาว ปานนั้นก็ยังบ่เบิดกลิ่น ยังเป็นกลิ่นน้อยๆ เพราะเนื้อหมูแซ่บอยู่ บ่ถึงพื้นมัน พื้นกลิ่น กลิ่นแฮง เนื้อบ้านเฮา เนื้อหมูบ้านเฮา บ่มีกลิ่นแบบนี้ เนื้อหมูบ้านเฮาหอมเนาะ แปลก เขาเลี้ยงหมูแบบใด กลิ่นแฮงเลยอะ กินเบิดแล้วล่ะพี่น้อง พี่น้องเบิด อุ้ย เสียงหยังเนาะบัด เบิดแล้วก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ ที่ติดตามรับชมสาว TAI ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะนะ บ๊ายบายจ้า